สวัสดีครับ ผมช่างเอ๋นะครับ รู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับ วันนี้จากศูนย์ซ่อมเอเซอร์วิสนะครับ อ้าว วันนี้นะครับ ผมจะมานะครับ แนะนำแนะนำ เครื่องมือการเกษตรนะครับ เครื่องมือการเกษตร แต่เป็นผลผลิตการเกษตร เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะแนะนำตัวไหน นี่เลยครับ มาแนะนำตัวนี้เลย อันนี้เป็นผลผลิตจากการเกษตรก็คืออ้อยครับ เครื่องเครื่องคั้นน้ำอ้อยอ่ะเออเครื่องบีบน้ำอ้อยโอเค อ่ะเป็นเครื่องบีบน้ำอ้อยนะครับนะตัวนี้ก็คือ เครื่องสองระบบนะครับ ก็เป็นมอเตอร์นะครับ ก็คือใช้ไฟบ้านก็ได้นะครับใช้แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่มอเตอร์อยู่ที่ห้าร้อยวัตต์นะครับ ใช้แบตเตอรี่สามสิบหกโวลต์นะครับสามสิบหกโวลต์นี่ครับนี่ ตัวนี้ยังบอกอยู่เลยเนี่ย นะครับสามสิบหกโวลต์นะครับ เป็นแบตเตอรี่สามสิบหกโวลต์ก็สามารถใช้กับไฟบ้านก็ได้ หรือใช้กับ อ่า เราสามารถเอาออกไปข้างนอกนะครับ ชาร์จแบตให้เต็มนะครับ เหมือนรถไฟฟ้าแบตเตอรี่เลย แล้วก็เอาไปใช้งานได้ประมาณสัก สองสาม ชั่วโมงได้อยู่ครับผมนะครับ นี่อันนี้ถ้า แบตหมดเราก็ใช้ตัวนี้เสียบเอานะครับ หรือไม่ก็ เสียบบ้านไป ชาร์จไปใช้งานก็ยังได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เป็น หัวนะครับ เป็นหัวยี่ห้อมอนท่านะครับมอนต้าอ่ะทุกคนเคยรู้จักดีนะครับ ว่าอ่า ตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีความแข็งแข็งแรงทนทานมาตรฐานสูงนะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์สแตนเลสหมดเลยนะครับ รวมบอดง body อะไรทั้งหมดสแตนเลสถาดสแตนเลสเห็นไหมฮะ ถาดสแตนเลสกองสแตนเลสทั้งหมดเป็นสแตนเลสหมดเลยทั้งดุ้นเลยนะครับ ลักษณะจะคล้ายๆเครื่องหัวบีบน้ำอ้อยของอ่ารุ่นธรรมดาที่ใช้กับเครื่องยนต์หรือมอเตอร์ที่ใช้สายพานทั่วไป แต่ว่าเรานำมาต่อกับเครื่องอ่า เข้ากับแบตเตอรี่มอเตอร์ที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูข้างในนะครับว่าหน้าตาไอตัวไอแบตเตอรี่เป็นยังไงครับ เรามาเปิดดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จุดเปิดมันนะครับ นี่ วับนี่ ข้างในเห็นไหมฮะ ก็จะเป็น แบตเตอรี่เอ่อสามลูกนะครับสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์นะครับสามลูกติดกันนะครับ อยู่ข้างในแล้วก็จะมีมอเตอร์ข้างในหนึ่งตัวนะครับ แต่ก็ไม่ได้แกะให้ดูนะครับ ก็ อะไรมีมีมีให้นะครับ ถ้ามีกรณีเสียหายหรือใช้งานไปนะครับ เป็นระยะนานแล้วที่จะต้องบำรุงรักษาก็มีให้นะครับ เวลาปิดนะครับ ปิดใช้งานก็ก็จะมีตัวคล้องตัวนี้ครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนี่ครับแป๊บแค่นี้เอง ฝาครอบไอตัว body ครับเป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายพานนะครับก็จะมีฝาครอบปิด นะครับอ่าดูแล้วงานเรียบร้อยนะครับสวยงามแล้วสามารถที่จะ เวลาเราไปใช้งานเนี่ยเวลามือเราไปโดนเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ร้อนไม่อะไรคือ safe safety ไปในตัวด้วยนะครับ เรามาดูฝั่งข้างหน้านะครับฝั่งข้างหน้าทางทางนี้จะเป็นทางเข้าน้ำอ่า ต้นอ้อยนะครับทางเข้าลำอ้อยนะครับก็ ใส่เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะรีดออกทางนี้เห็นไหมก็จะมีเป็นเป็นถาดสองชั้นนะครับพับได้นะครับพับได้ออกทางนี้ก็ได้ลงนี้ก็ได้นะครับเป็นถาดสองอ่าเป็นถาดถาดทางออกที่พับได้นะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามออกมาออกแบบมาดีนะครับตัวปรับนะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนตัวหัวหัวหัวคั้นทั่วไปหัวบีบทั่วไปนะฮะถาดก็เป็นสแตนเลส เดี๋ยวเรามาดูทางส่วนฝั่งข้างหน้าครับ นะฮะ ตัวนี้อ่า จะมีเกบอกให้ด้วยเห็นไหมฮะว่ากี่โวลต์นะครับไอตัวนี้ก็ยังบอกเลยเลยว่า สามสิบหกโวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ความพิเศษของตัวนี้คืออะไรสามารถหมุน ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้อ่าสมมติเราใช้งานอย่างนี้ฮะ เนี่ยอันนี้หมุนใช้งานนะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับอ้าวพอดีลำอ้อยติด อ่าพอดีลำอ้อยมันติด เราสามารถกลับได้ เห็นไหมฮะ reverse forward ได้ เขาเรียกว่าเดินหน้าถอยหลังได้อันนี้คือความพิเศษของเขานะครับ นะฮะ ปิดตรงนี้นะครับ คือชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามชั่วโมงมีทำได้แน่นอนครับผมนะครับขายไปนะครับขายไป อ่า แล้วก็ บีบไป อย่างน้อย สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยได้แน่ๆนะครับสบายสบายนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามชั่วโมงได้แน่นอนแต่ถ้าอยู่กับบ้านนะครับคุณก็เอาปลั๊กมาเสียบเลยนะครับเอาปลั๊กมาเสียบเลยซึ่งได้แน่นอนครับก็ชาร์จไปด้วยทำงานไปด้วยแบตไม่หมดด้วยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของเครื่องคั้นน้ำอ้อยหรือเครื่องบีบน้ำอ้อย ตัวยี่ห้อมอนท่าตัวนี้นะครับเป็นอ่าเป็นรุ่น เอส วาย สามร้อย เอ็กซ์ นะครับอ่า เอส วาย สามร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ เท่าไหร่นะหนึ่งหมื่น หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ หกพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางได้นะครับมีเข้ามาไม่กี่ตัวนะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะเอาไปทำมาหากินก็ ทักเข้าไปในนี้แอดมินเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยว ถ้ามาจาก YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะแถมของแถมพิเศษให้เป็นหลอดไฟเป็น เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะจัดให้ไปละกันนะครับมีเสื้อให้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สมนาคุณสำหรับลูกค้าที่ตัวนี้เลยนะครับที่ต้องการเอาตัวนี้ไปทำมาหากินนะครับชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่างเอ๋นะครับ รู้ใจช่างรู้ใจคุณนะครับ งั้นลาไปก่อนครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ